ก็นะกลับมาสู่สองของเรานะครับผมนะ ก็มารีวิว deck ที่สองกันเลยดีกว่านะ ช่วงที่สองแล้วนะเนี่ย ก็มาเปิดดูการ์ดกันเลยดีกว่านะครับผม นะโอเค นี่นะมันก็มี มา มูราคุโมะนะครับผมอควาฟอร์สโกพาดินเพลมูนชาโดพาดินนะ ก็นะครับผม โอ้ย นะ อันนี้ก็จะเป็นโกพาดินนะ อันนี้ก็เป็นบัสเตอร์ดาร์สปิริตนะ เป็นอันนี้ก็จะเป็น พาทีน่าเอเซลนะ กับบอลเอเซลบอลเอเซลเนี่ยมันจะเป็นเกรด2นะ นี่ก็ อะไรอะโครมเจเลอร์ดากอนนะ ผมจะบอกชื่อนี้ไปเลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นข้ออะไรอะคือแบบอะไรว่าเป็นชื่อเต็มนะ นี่ก็เป็นการ์ด promo ครับผมนะอัศวินแห่งความโกรธทำไมมันจะต้องโกรธด้วยวะ นะ บักเดมาเกส รูนบัตเฮ้ย ตัวนี้มีเอฟเฟกด้วยเว้ย เอฟเฟก นะ มีข้อความ trigger บางทีเนี่ยมันจะหาได้ยาก แล้วมันก็จะแปลกมากนะ เมื่อ trigger บางตัวมันจะมีเอฟเฟกอย่างนี้นะผม นะ ก็อันนี้เนี่ยแหละนะ เป็น การ์ด promo อ้าวหาย หายเลย เออ เนี่ยแหละนะ เนี่ยใบเนี้ยแหละ เป็นการ์ด promo ที่เขาแถมมาให้ แต่น่าจะเป็นเรืองแสงมั่งก็ ดีนะ น่าเป็นเรืองแสงมั่งนะ โอเคครับ โอ้ย อันนี้ก็จะเป็น มุราคุโมะนะครับผม เพลมูนก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เนี่ย เพลมูนแค่6ใบ อันนี้ก็อควาฟอร์แหละ ครับผม โอเค แต่บางตัวนะมันก็จะดูดีมาก ตัวมันจะดูเท่นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ย booster deck จะไม่ค่อยมีการ์ดซ้ำเลยนะฮะเนี่ย นะครับ โอเคฮะ ก็ รีวิวเร็วไปหน่อยนิดนึงนะฮะ <laughs> แล้วก็ ไอ้นี่ คือแบบอะไรอ่ะ มันจะเร็วนะ รีวิวเร็วไปหน่อยนิดนึงนะครับผมก็ แค่นี้แหละนะ ก็เดี๋ยวไปช่วงที่3เลยดีกว่านะครับผม นะ ก็แค่ นี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็จะไปช่วงที่3เลยดีกว่านะ แต่ก่อนอื่น เก็บอันนี้ก่อนนะ ก็ช่วงที่3เนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็จะมานำ ทำการ reverse กันนะ ก็ reverse ก็ตัวนี้กับตัวนี้แหละนะ ที่มันเป็น ตัว reverse ด้วยกันนะ ก็ เนี่ยมีแต่ reverse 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 นะ ก็ครับผม ในชื่อการ์ดเนี่ย เห็นได้ชัดเลยตัวสีแดงเนี่ย reverse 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 นะ จะเห็นได้ชัดเลย reverse อยู่4ตัว ครับผม เนี่ย บรรจุแบบละหนึ่งแบบทุกกล่องเลย นะ รายชื่อการ์ดในชุดเนี่ยนะรายชื่อการ์ดเนี่ยเรา ได้ใต้กล่องเนี่ยแหละนะ ก็ แค่นี้แหละนะครับผมก็ขอลา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอเข้าสู่ช่วงที่3กันเลยนะครับผมก็ พักเบรกแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปช่วงที่3